ดีค่ะ รวมรถมือสอง JK นำเสนอรถบ้านพร้อมใช้งานนะคะ ราคาเบาๆค่ะหลักหมื่นเท่านั้นเองนะคะทุกท่านกับรถ ฟอร์ด Fiesta ปี 13 ราคา 89,000 บาท เลขไมล์วิ่งไปแค่ 140,000 โลนะคะ เครื่องดีวิ่งทางไกลได้สบายค่ะทุกท่าน รถทรงสวยนะคะ เป็นเก๋ง 5 ประตูค่ะ ช่วงล่างดีเกียร์ออโต้ แอร์เย็น ภายในเบาะหนังสภาพดีไม่มีรอยฉีกขาด ดูสวยดูดีนะคะ เพลงเพราะค่ะ เอกสารมีให้ครบพร้อมโอนได้เลยนะคะ ภาษีพรบปี 67 89,000 บาท สามารถจับจองเป็นเจ้าของกันได้ค่ะ รถคันนี้อยู่ในอำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี มีเบอร์โทรศัพท์ของผู้ขายอยู่ใต้คลิปด้วยนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดหมายดูรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจได้ตรวจสอบทั้งสภาพรถและเอกสารด้วยตนเองค่ะ admin เพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ในวันนี้ทางเราต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ